แล้วหาให้เจอแล้วกัน
ไปไออัดหน้า <laughs> ไปไออัดหน้า
ก่อนจะกูจะได้ไออัดหน้ากูว่าตีนน่าจะอัดหน้าเอาก่อน
ไออัดตีนเนี่ย ติดต่อ
ตีนกูติดโควิด
เฮ้ยลากบัฟแดงก่อน ผมมาเวท
ปูอยู่คนเดียว
อุ้ยทำไมเงียบแล้ววะ ไม่เห็น
เออ
เฮ้ยเอ้ย
เลนเลย วิปู โอเคได้ปูครบ3 ตัว
โอ้ เหี้ยเงาเพื่อนไปเก็บเดี๋ยวนี้เลยเดเงาปูเพื่อนไปเก็บ
บนมันเกินอะ
กูรู้ว่าอยู่ในนี้อันแน่ อันแน่อ้าวแครี่กูไปไหนตี
วันอะ
ป้า
เปิดแต่ต้นเกม ไอ้เหี้ยกูแตกก่อนกูแตกก่อนกูอะ นั่น
อุ้ยเจ็บจังเลย
กูเจ็บ
เจ็บจังเลยอ่ะมานาจะหมดแล้วอ่ะ
บนนั่นแหละเหี้ย
ทำทวิ่ง
ข้ามมาจากศรีลังกาเลยนะเว้ย
ยิง
ดิฟมันไม่ลาบอ่ะ ไม่ลาบไม่ตำ
ไม่ต้องเอา ยอมตีป้อม
โอ้ ทีละเกินนะตีทีละ80ละเฮีย
ตี130
โคตรเหี้ย
รอเลทเกมยิงขี้แตกอุ๊ย
ตายไหมตายไหม
แม่งไม่ตายว่ะ
นี่ไง
เออได้อยู่
นครยืนนิ่งยันนครยืนนิ่ง
มานาหมดแล้วยิงไม่ธรรมดาอย่างเดียว
เนี่ย
โอ้มาหมดดูกูเลือดหมด
อยู่นี่
เฮ้ยดัดยาวเลยเนี่ย
เอาจริงอ่ะ
โอ้โห สักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเฮียสักพักหายพี่ อันนี้ก็ไม่เอา
เดี๋ยวฝั่งนู้นมันมีคนเล่นดีนะ
ไอ้มันแวบๆมาเมื่อกี้วะ
เพื่ออะไรแดดหน้าและแดดหลักกับหลัง เอ๊ะทำไมตานี้มันเงียบๆว่าฝั่งนู้นมันหายไปไหน
โอ้ มาห้าว
มันหมดยังตา
อะไร
ทำไมนี่วะ <coughs> ที่มันแล้ว อัพตี้ อ้าวไม่โดนใครเลย
เฮียเขินเบ้า
มันไม่ตายเฉยเลยอะไรเนี่ย
หนี โอ้โอ้โอ้เอาว่ะเอาว่ะ
อะไรกลัวน้อยหน้ากูนี่ถึงก็ต้องเอาจริงเลย
เป็น mage หรือว่ากูเป็น support วะเนี่ย
ปวดตีเดียว
สวย สวย เออเอา โอ้ กูท้อไอ้เหี้ยไปละ
เขาไม่ใช่ผลไม้
กูเป็น offlane กูคือ offlane ไอ้เหี้ยจำไว้
สักพักว่า offlane กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านธรรมดาแล้วกลับโบ ทำไมเราดู
เอ อ
อะไรคือ 1-13วะกูเพิ่งเห็น
10
อ้าวนาคอดปิงแดก นาคอดปิงแดก
โอ้โหโดนด่าแก โอ้กูละท้อไอ้เหี้ยไปละ
ทะเลาะกันเหรอ เออ
ไอ้ที่นี่ก็ไปยุ่งอะไรกับเขาวะ เขาเป็นเรื่องภายในครอบครัว
<laughs>
คอวีไลอะไรมึงเหี้ยอะไรคอวีไลโอ้ เฮ้ยรอกูด้วยเหี้ยขอคิวหน่อย ไอ้
เออใช่ไหมละ
ได้คิวอยู่ตัวเดียว
เอาผิด
เฮ้ย
อ้าวช่วยแล้วช่วยไม่ทัน
เฮ้ยโอ้ตุดระยะ
นี
โอ้โหอันติโอ้
่
โหเอาจริงดิ
ทำไมกูได้อีกแล้วว่ากูไม่เข้าใจ
แล้วกูไม่ได้สักตัวฮัลโหลเฮ้ยขอ
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามยอมแพ้
ได้แล้ววาแม่งเลย ไอ้เหี้ยทั้งเกมกูได้คิว2ตัว
กูได้ห้าตัว
ใครมีพี่ มันต้องเป็นกู โอ้ บาเลโด
น้อง MVP
โอ้กูท้อไอ้เหี้ยไปละ
เออรอ
ท้อ
MVP อ่ะรอ MVP
กูน่าจะได้เหรียญทองแท้งว่ะ เหรียญทองแท้ง fighter support ดูดิ assist แม่งอย่างเยอะเยอะกว่า roam ไม่ตายเถอะ